สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ลือ iPhone12 จะเลื่อนการเปิดตัวไปเดือนพฤศจิกายน 2020 นี้แทน Apple ปล่อย macOS Catalina เวอร์ชัน10.15.5 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มากขึ้น วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลือ iPhone12 จะเลื่อนการเปิดตัวไปเดือนพฤศจิกายน 2020 นี้แทน มีการเปิดเผยรายงานจากโคเวนหน่วยงานวิเคราะห์การลงทุนเปิดเผยว่า Apple อาจจะขยับการเปิดตัว iPhone12 รุ่นใหม่ออกเป็น 2 เดือน จากเดิมนั้นจะเปิดตัวเดือนกันยายน แต่ล่าสุดนี้ก็มีการเปิดเผยว่าจะเลื่อนไปอีก 1 เดือน เหตุผลที่เกิดจากการเลื่อนเพราะ เรื่องของการขึ้นสายพาน การผลิตที่ล่าช้าทำให้การเปิดตัวและเวอร์ชัน Mass Production จะต้องขยับออก ซึ่งแน่นอนว่า หลายคนคงเข้าใจกันดีเพราะโควิด-19 เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งมีการรายงานว่าการผลิตจริงจะเข้าในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2020 นี้แทน โดยคาดว่าจะมีทั้งหมด 4 โมเดลด้วยกันสำหรับ iPhone12 จะได้หน้าจอแบบ OLED ทั้งหมด แต่ไล่ขนาดหน้าจอ 5.4 6.1 ถึง 2 รุ่น และ 6.7 นิ้ว คาดว่ากล้องหลังได้เท่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือ LiDAR สำหรับรุ่น Pro และจะรองรับ 5G นอกจากนี้ขุมพลังยังได้ TSMC ผลิตในขนาด 5 นาโนเมตร และพร้อมกับแรมเริ่มต้น 4 GB สำหรับขนาด 5.4 และ 6.1 และรุ่นสูงขนาด 6.1 และ 6.7 จะได้แรม 6 GB ความจำขนาดเริ่มต้น 128 GB และใหญ่สุด 512 GB ซึ่งถือว่าเยอะกว่าเดิมในส่วนของตัวเริ่มต้นครับ Apple ปล่อย macOS Catalina เวอร์ชัน10.15.5 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มากขึ้น แม้ว่าจะมาช้า แต่ว่า Apple ก็มีการปล่อยเวอร์ชันของ macOS Catalina เวอร์ชัน10.15.5 ที่เน้นเรื่องจัดการประสิทธิภาพตัวเครื่องมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่ที่มีการเพิ่มเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแบตเตอรี่ pattern การชาร์จไฟทำให้ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้งานสามารถกดปิดได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังแก้ไขเรื่องของ Finder ค้าง ระหว่างการรับส่งข้อมูลขนาดใหญ่ไปยัง RAID ของคุณ และนอกจากนี้ยังเพิ่มตัวเลือก FaceTime แบบกลุ่ม และขยายหน้าเวลาพูดได้ ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดสามารถโหลดผ่าน Mac App Store ได้แล้ววันนี้ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel จะจัดรีวิวให้อีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ